กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่า เอ็น เอส เค Channel วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่าฮิโยริร่าง Princess Form นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับ Happy New Year สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะก็ ผ่าน สองพันยี่สิบ มาละ ก็ดีแล้วที่ไม่ตายนะครับ หนักหนาสาหัสมากปีที่แล้วนะ แล้วปีนี้ก็ยังไม่จบนะครับ เป็น สองพันยี่สิบ part สอง เนาะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปเต่าเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้เต่าด้วยนะครับ วันนี้ก็ เป็นการรีวิวตัวละครรีวิวสกิลนะครับของ ตัวละครที่มีชื่อว่าฮิโยริร่าง Princess Form เนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครกันเลย ก็ สำหรับฮิโยริร่าง Princess Form เนาะเดี๋ยวเรามาดูที่สกิลกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมอัพ ไม่ตันทีเนาะมาหาหมด คือแบบมีพันล้านก็ไม่หมดอ่ะตอนนี้ตัวละครเยอะมากเลยสำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็ มาดูที่ Union Burst ของ Hiyori เลยครับ Union Burst Hiyori Blessing Impact นะครับ สร้างความเสียหายกายภาพแก่ศัตรูด้านหน้า หนึ่ง ตัวจำนวนมหาศาลและลดป้องกันกายภาพเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ damage จากสกิลนี้จะลดค่าพลังป้องกันสูงสุดถึง หก เท่าเลยเนาะ สกิลหนึ่ง Twinkle Brave เพิ่มค่าโจมตีกายภาพให้แก่ตนเองระดับปานกลางและค่า critical กายภาพเล็กน้อย หากติดคิ damage จะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ จากที่ อ่านในสกิลก็จะมีบอกไว้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองเนาะ ส่วนสกิลสอง สกิลสอง Burning Sunlight เพิ่ม ค่าโจมตีกายภาพให้แก่ตนเองเล็กน้อย และทำ damage กายภาพ ปานกลางแก่ศัตรูด้านหน้า หนึ่ง ตัวนะครับ Passive Skill เพิ่มค่าโจมตีกายภาพให้แก่ตนเองเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ จะเห็นได้ว่า สกิล buff โคตรเยอะ แล้วก็ บอกบอกถึงว่ามาตีบอสแน่ๆนะครับ เป็นตัวละครที่มาเพื่อตีบอส ส่วนตำแหน่งการยืน ตำแหน่งการยืนของฮิโยริเนาะ เดี๋ยวผมจะ ตอนแรกว่าจะขึ้นรูป แต่ว่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูเลยละกันเนาะฮิโยริจะยืน อยู่ตรงกลาง ระหว่างฮิโยริร่างปกติก็คือร่างหกดาวเนาะ แล้วก็ อิโนรินะครับ ตัวละครอีกหนึ่งตัว ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ปั้น ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นซึมุกิ แล้วก็หลังท้ายก็จะเป็นมิโซงิร่างร่างร่างแรกเนาะ ไม่ใช่ร่างฮาโลวีน ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ตำแหน่งการยืนนะเป็นตัวละครแถวหน้าสาย damage จ๋าเลยสำหรับตี clan battle ส่วน loop skill ผมจะพาไปชม loop skill loop skill ของฮิโยริจะเริ่มที่ นี่ท่าหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็โจมตีธรรมดาท่าหนึ่งต่ออีก แล้วก็ท่าสองเนาะ skill สอง แล้วก็ skill หนึ่งอีก skill สอง แล้วก็จะเป็น โจมตีธรรมดา skill หนึ่ง skill สอง แล้วก็โจมตีธรรมดาเนาะแล้วก็นี่จะเป็น Union Burst นะครับ อันนี้เป็นตัวละครที่ผมยังปั้นไม่สุดเนาะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill แล้วก็ตำแหน่งการยืนของฮิโยริแล้วก็ บอกเลยว่าเป็นสาย ที่เอาไว้ตีบอสโดยเฉพาะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับ ก็หมั่นล้างมือเนาะระวังติดโควิดด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปต่อไปแน่นอนว่าเป็นตัวละครในเซิร์ฟญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะครับก็จะมีมุยมิหนึ่งดาวที่เป็นตัว limited จากกิจกรรมและก็ เปโกลีนร่าง New Year เนาะร่างปีใหม่นะครับเดี๋ยวจะมารีวิว skill สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย